ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัครตัว Shopee Live นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตัว Shopee เองเนี่ย เขาก็มีทั้งเปิดรับแล้วก็ยังปิดรับอยู่นะครับ ก็รอดูช่วงจังหวะเอาแล้วกันนะครับ ให้เราเข้ามาสังเกตตรงนี้ ทีนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสมัครทิ้งเอาไว้เลยนะครับ สมัครทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็คลิกตรงนี้ Shopee Live เนี่ยนะครับ เป็นของระบบนะครับ ผมคลิกเข้าไปก่อนนะ ผมคลิกที่ตรงนี้เข้ามาก่อน Shopee Live เนี่ยนะครับเป็นระบบของ Affiliate นะครับ Shopee Affiliate Influencer Program เขาเรียกว่า Shopee Live Idol เห็นไหมครับ Shopee Live Idol ถ้าเราสามารถที่จะสมัครเป็นนักไลฟ์ได้นะครับ คือเราไม่ต้องไปเราอาจจะคาดหวังโฟกัสเรื่องของรายได้ของเขาเห็นไหมครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะขายของได้เพิ่มด้วย นั่นแปลว่าคุณขายของได้เพิ่มด้วย แล้วคุณก็สามารถที่จะไลฟ์ได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ เลือกสินค้าแล้วก็ตั้งค่าไลฟ์นะครับ ให้ เพราะว่าตอนนี้ผมสมัครผ่านแล้วนะครับ วิธีการไลฟ์ก็คือเข้ามาไลฟ์ตรงนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราลองเลื่อนอ่านข้อมูลเขาสักนิดนึงว่าเขามีข้อมูลอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพวกเงื่อนไขเห็นไหมครับ มีกิจกรรมต่างๆ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็เข้ามาอ่านดูแล้วกัน แต่แล้วก็มันก็จะมีพวกเกี่ยวกับเรื่องของกฎชุมชนด้วย อันนี้เขามีการเข้าอบรมด้วยนะครับ เลือกสินค้านะครับ แต่ถ้าใครเก่งอยู่แล้วก็ไม่ต้องเลือกนะครับ ก็ไม่ต้องเข้าอบรมก็ได้ แต่ถ้าเข้าอบรมก็จะดี ตรงนี้จะเป็นเรื่องของข้อมูลการละเมิด ทุกแพลตฟอร์มมีนะครับ ทุกแพลตฟอร์มมีกฎชุมชนของตนเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือต้องเข้ามาเรียนกฎชุมชนนะครับ อ่านให้เข้าใจอ่านให้ละเอียดนะครับ เราจะได้ไม่ทำผิด อย่างน้อยตอนนี้เราสามารถสร้าง ฐานการขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นได้ เราอาจจะจัดเวลาขายใน TikTok จัดเวลาขายใน Shopee Affiliate จัดเวลาขายใน Lazada ก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ที่ผมแนะนำ Shopee เพราะว่ามันน่าสนใจตรงที่วันนี้คุณสมัคร Shopee มา Shopee มีโซเชียลมีเดียเป็นของตนเองก็คือ Shopee Video ซึ่งก็เล่นได้เหมือนกับพี่ติ๊กเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเขามี Shopee Video เราก็ต้องมาเล่นก่อนคนอื่นเขา อาจจะมีคนดูน้อยมีอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องเริ่มเล่นก่อนนะครับ ก็จะเหมือนกับพี่ติ๊กแต่ก่อนใช่ไหมครับ ที่มีคนเล่นน้อย แต่พอเริ่มปังเริ่มมีคนรู้ก็มีคนดูเยอะอ่ะนี่ก็คือเป็นรายละเอียดนะครับของเขา ทีนี้เราขึ้นมาสมัครกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เข้ามาอ่านข้อมูลเรื่องกฎชุมชนกันให้ดีนะครับสำคัญนะกฎชุมชนอ่ะ ขึ้นมาเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีให้เรากดสมัครเห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้คุณใส่อีเมล อีเมลก็คือเป็นอีเมลที่เพื่อนๆใช้สมัครนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆใช้สมัครอีเมลอะไรก็ใช้เลยนะครับพอใส่เราเมลใส่เมลแล้วเราก็กดถัดไปได้เลย เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตัว Google Form นะครับ เป็นตัว Google Form พอมาหน้านี้เขาก็จะให้ใส่ user แล้วก็อันนี้ user เราใส่แล้วให้เราเขาจะให้เราใส่ password นะครับ password ของ Line password ของ Gmail อันนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลย ตรงระบบตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เรายืนยันตัวตนนะครับ เพื่อนๆว่าเราเนี่ยเข้าใช้ระบบของเขาจริงหรือเปล่านะครับ ก็สังเกตว่าเขาจะมีให้เรายืนยันตัวตน เขาให้เรายืนยันตัวตนที่ เครื่องมือตัวไหนก็ให้เราดูเครื่องมือตัวนั้นนะครับเพื่อนๆพอเข้ามาหน้านี้เขาก็จะเขียนเลยว่าเป็นแบบฟอร์มของการ Shopee Live Idol นะครับโปรแกรมก็คือใช้สำหรับตัว Affiliate Influencer Program นั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้นะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับเขาจะถามว่าคุณจะใช้อีเมลนี้ใช่ไหมในการที่จะสมัครนะครับก็ให้เราติ๊กถูกลงไปเลย เห็นไหมครับพอเราติ๊กถูกเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขของเขานะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะพามาอีกหนึ่งหน้านะครับก็ให้เราเลื่อนลงมา ตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงส่วนที่1เขาจะให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้ให้ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณลงไปเลยแล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อนะครับต้องใส่นะถ้าไม่ใส่เขาก็จะไม่อนุมัตินะครับเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้มันต้องมีตัวตนนะครับอย่าสมัครเล่นใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกก่อนนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมาอีกนะครับพอเราเลื่อนลงมาตรงนี้เนี่ยมันจะมี Line ID เห็นไหมครับเราก็เอา Line ของเราใส่ลงไปแล้วก็เป็นเพศไหนใส่ลงไปครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลที่ใช้ประจำนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ช่องทางโซเชียลที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับเยอะๆแล้วมันจะผ่านง่ายแต่ถ้าเรามีผู้ติดตามน้อยมันจะผ่านยากนะครับพอเลื่อนลงมาตรงนี้เขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์สมมุติว่าผมใช้ TikTok ผมก็ไปเอา URL ของ TikTok แหละมาวาง นะครับแล้วเราก็อ่านข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วเขาก็จะให้คุณเนี่ยนะครับไปแคปหน้า รูปที่ไม่เกี่ยวกับ ผู้สมัครรูปสถานที่ท่องเที่ยวสัตว์ปึ๊บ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  เขาจะให้คุณนะครับอัปโหลดนี่อัปโหลดนะครับ ข้อมูลลงไป นะครับคุณก็กดอัปโหลดไปแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับตรงนี้เนาะตรงนี้นี่กดถัดไปได้เลยนะครับตรงนี้เป็นการเลือกรูปนะครับเพื่อนๆก็เลือก ตอนนี้เนี่ยข้อมูลทุกอย่างผมใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมันจะมีอีกอันนึงเนี่ยที่เราห้ามลืมก็คือตรงนี้นะครับเขาจะมีเรื่องของอะไรตรงนี้เนี่ยจะเป็น Account นะครับ ในช่องของเรานะครับเราจะต้องใส่ user ตรงนี้เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามลืมนะครับเขาจะมีวิธีการดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมีวิธีการดูก็ให้ดูให้คลิกดูตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ Account ก็อยู่ที่เราตั้งชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับก็คือเอาชื่อมาจากที่เราตั้งที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราคลิกที่ดูตามเขาได้ทีนี้ก็ไปเช็คดูให้หมดนะครับว่าตรงไหนที่เรายังไม่ได้กรอกบ้างตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเรากรอกข้อมูลไม่ครบเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยให้หมดก่อนโอเคครับตอนนี้ผมก็กรอกข้อมูลแล้วรูปภาพนี้ก็อันนี้คือรูปภาพส่วนตัวเรานะเพื่อนๆเน้นย้ำอีกทีหนึ่งคือรูปภาพส่วนตัวเราเราจะใช้รูปภาพจากโปรไฟล์ใน TikTok ก็ได้แต่ขอให้เป็นรูปภาพเราเห็นหน้าเราชัดๆนะครับแล้วมันจะอนุมัติถ้าไม่ชัดเนี่ยเขาก็จะไม่อนุมัตินะครับอ่ะกดเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับอ่ะดูซิเหมือนว่ามีระบบไม่เรียบร้อยหรือเปล่านะครับ ระบบก็เรียบร้อยดีเขาก็จะมีเงื่อนไขขึ้นมาให้เราอ่านนะครับเราก็ต้องกดยอมรับนะนี่กดยอมรับให้หมดนะครับ นะครับกดยอมรับไปกดยอมรับไปนะครับกดยอมรับทั้งหมดนะไม่ยอมรับก็เขาก็ไม่ผ่านนะครับไม่ให้ผ่านแล้วก็กดรับทราบแล้วก็พอมาถึงตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็กดส่งไปได้เลย นะครับก็กดส่งไปนะครับอ่ะกดส่งไปอ่ะเรียบร้อยนะครับก็บันทึกแล้วทีนี้ก็รอว่าทางระบบเนี่ยเขาจะส่งมาให้เราไหมเขาจะอนุมัติหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับพอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วรอนะครับถ้าเขาอนุมัติเมนูมันจะมีหน้าไลฟ์สดแต่ตอนนี้ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะไม่มีหน้าที่หน้าไลฟ์สดใช่ไหมครับอันนี้ขึ้นมาดูที่รูป ผู้สมัครเห็นไหมครับไม่ตรงนี้ย้อนออกมาที่นี่นะครับนี่เห็นไหม
อ่ะของใครที่สมัครผ่านแล้วเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมาเนาะนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปไลฟ์ได้เลยซึ่งตรงวิธีการไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาอีกหนึ่งอันนึงนะครับให้แยกออกมาจากวิธีการสมัครแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูวิธีการไลฟ์นะครับตรงนี้เนี่ยระบบของตัว Shopee เองเนี่ยเขาจะมีตัว test live ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องขึ้นไลฟ์สดเลยทันทีมันจะมีตัว test live เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจเป็น Affiliate อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจใครที่ยังไม่ทำใครที่ยังไม่เริ่มเรียนรู้ใครที่ยังไม่เริ่มต้น เพื่อนๆต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ติ๊กของเรา TikTok ของเรามีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการถอนเงินต่างๆนานาเพื่อเข้ามาแข่งขันกับแพลตฟอร์มการทำ Affiliate แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาเครื่องมือการทำเงินเพิ่มแล้วเราต้องหาช่องทางการทำเงินเพิ่มแล้วนะครับใครที่อยากเรียนรู้นะครับเพื่อนๆสามารถหาข้อมูลได้ในช่องของผมได้เลยเรื่องของ Shopee แต่ว่าเนื้อหาบางอย่างเนี่ยนะครับผมเอาซ่อนไว้มันจะไม่มีนะครับเทคนิคลับเนี่ยจะไม่มีในเอามาโชว์ให้เห็นใน YouTube อีกแล้วผมจะซ่อนไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ในห้องเรียนซึ่งตอนนี้ห้องเรียนเนี่ยมี2คอร์สเป็นแบบ full course เนี่ย999 ตลอดชีพนะครับเป็นคอร์สตลอดชีพทั้ง2คอร์สนะครับตลอดชีพเลยแล้วก็คอร์ส299 299เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Shopee อย่างเดียว แล้วก็เครื่องมือต่างๆที่ใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองเข้ามาศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยทำเงินกับมันได้นะครับ โอเคไหมหวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำเงินกับมันได้นะครับใครสนใจก็ทักหาผมใต้คลิปนี้แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate Program นะครับ Shopee Affiliate Program เนี่ย สามารถสมัครได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์นะครับส่วนตัวของผมอยู่แล้วก็รหัสส่วนตัวของผมอยู่ถ้าเพื่อนๆสมัครในรหัสหรือว่าลิงก์ของผมเนี่ยก็จะคือเป็นทีมงานเดียวกันเนาะนะครับเวลามีอะไรเนี่ยผมก็จะให้ข้อมูลได้หรือว่านะครับ ใครที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยก็จะอยู่ในห้องเรียนนะครับอย่าไปสมัครกับ อย่าสมัครตรงกับ TikTok อย่าสมัครตรงกับ Shopee นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆจะสมัครกับใครไม่รู้ถามใครก็ไม่ได้ นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ผมอาจจะทำกลุ่มแยกสำหรับเรียน Shopee อย่างเดียวสำหรับใครอยากเรียน Shopee อย่างเดียวก็แยกไปเรียน Shopee นะครับโอเคไหมอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดู EP ต่อไปนะครับ EP ต่อไปก็คือเรื่องของการขึ้นไลฟ์สดนะครับก็จะเป็น EP ที่2เนาะอันนี้ EP ที่1นะครับเรื่องของการสมัครไลฟ์ EP ที่2ก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นไลฟ์แหละนะครับก็ฝากติดตามแล้วกันนะไปดู EP ที่2กันนะครับ